รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังไม่ถึงขบวนแห่ผีตาโขนเราก็มาเจอผีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะกลัวที่สุดทำยังไงอะเออ <laughs> น่ารักมากๆ
มันเป็นแบบประเพณีของคนไทยแต่ละถิ่นแต่ละภาค ผมคิดว่ามันน่าจะอนุรักษ์เอาไว้
ตรงนี้พี่เขาบอกว่าเป็นแชมป์ได้แชมป์นะคะชนะเลิศปีที่แล้วด้วย
เป็นหัวแชมป์
หัวนี้ใช้เวลาสามเดือนค่ะจะได้หนึ่งหัว
เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
กระเทียมสกัดชนิดเม็ดอลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออให้สารอลิซิน
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ สิบหก ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส เจ็ด วัน สี่ คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของสองประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวาล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก แซด บี แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดินทางวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายน ห้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันนี่ทริป หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันนี่ทริปฮอลิเดย์ ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เลิกงามยามดีฮะเราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเลย เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นเทศกาลที่ผมเฝ้ารอคอยมาหนึ่งปีเต็มกับการนัดหมายกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานท่องเที่ยวเลยนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องอยากให้รายการ Top of Thai ของเราเดินทางไปถ่ายทำนะครับเก็บภาพบรรยากาศเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ของ Top of Thai เราในการที่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดเลยไปดูเทศกาลผีตาโขนและตอนนี้นักท่องเที่ยวของเราพร้อมแล้วที่อยู่บนรถบัสเราไปดูกันดีกว่าเยอะแค่ไหน ไปครับไปดูกัน อ่า สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะกับนักท่องเที่ยวขาประจำของเรานี่อัฐมีบูชาอยุธยาอันนี้ก็สีเทพนะครับมากันครบเลยนะฮะ กลุ่มนี้บอกได้เลยพอเปิดปุ๊บสิบที่สิบสองที่จองกันหมดเลยจริงไหมครับพี่นี ยอดเยี่ยมเลย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณผู้ชมคะเรานั่งรถกันมาตลอดทั้งคืน แล้วก็ตอนนี้ค่ะ มาสว่างนะคะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องทานอาหารเช้ากันนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะร้านนี้เลยนะคะที่มีชื่อว่าร้านวังคอฟฟี่ค่ะ ก็จะเป็นมื้อเช้าที่มีให้เลือกถึง สาม เมนูด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่กระทะค่ะ หรือว่าโจ๊กหมูนะคะ แล้วก็หมี่ซี่โครงนั่นเองค่ะ พี่ๆที่เดินทางมากับเรานะคะ ต่างก็เลือกสรรเมนูที่ตัวเองอยากทานเอาไว้แล้วไปด้านในกันเลยค่ะ เป็นมื้อเช้าที่คึกคักมากเลยนะพี่กบ
ใช่
ค่ะ
วันนี้เรามาถึงด่านซ้ายแล้วนะด่านซ้ายงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่จัดคนเยอะจริงๆเยอะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจะสังเกตวัยรุ่นเยอะมากแล้วคนที่ขับรถ่มาเองก็เยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช ที่บอกว่าคึกคักเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมาทานมื้อเช้าเราแวะปั๊มกันก่อนค่ะปั๊มน้ำมันล้างหน้าล้างตากันโอ้โหคนแน่นปั๊มเลยอะวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาโอ้โหคึกคักมากเลยอะ
คนแน่น เห็นคนแน่นแบบนี้นะครับพี่นัทเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเข้าไปที่พิธีการเปิดตัวกิจเทศกาลผีตาโขนคนจะเยอะกว่านั้นเยอะเลยครับเพราะว่าทั่วสารทิศจะไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นครับ
อืม โอ้ ค่ะ โอ้ย ยังไม่ถึงขบวนแห่ผีตาโขนเราก็เจอพี่โอ้ยโทษค่ะเราก็มาเจอผีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะน้องๆค่ะเขาเตรียมตัวที่จะไปเข้าร่วมขบวนแห่นะคะน่ารักมากๆเลยอะค่ะผีตัวเล็กตัวน้อยนะแต่งตัวกันดูสิคะ อ่าหันมาทางนี้หน่อยลูกหันมาทางนี้หน่อยอู้สามไซส์เลยค่ะคุณผู้ชมคะนะคะน่าจะเป็นสามคนพี่น้องนะคะ น่ารักจังเลยลูก นี่จะไปที่ขบวนแห่ด้วยใช่ไหมคะอ๋อจะไปเข้าร่วมขบวนแห่ด้วยนั่นเองไหนทำให้น่ากลัวที่สุดทำยังไงอะเออ <laughs> น่ารักมากๆ เรากำลังจะเดินไปจุดที่เราจะได้นั่งนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอค่ะเขาก็เตรียมที่นั่งไว้สำหรับการชมขบวนแห่ผีตาโขนบรรยากาศคึกคักค่ะสองข้างทางก็จะมีของขายนะคะโดยเฉพาะของที่เป็นสัญลักษณ์ของ งานนี้ก็คือเป็นหน้ากากผีตาโขนหรือว่าเสื้อยืดต่างๆที่มีการสกรีนเป็นรูปของผีตาโขนนั่นเองค่ะไปเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ แขวนเฉยๆใช่ไหมคะอ๋อเป็นของที่ระลึกนะคะ นี่มาแวะอีกหนึ่งร้านแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นยังคงอยู่กันที่เรื่องของการสกรีนเสื้อนะที่เป็นรูปของผีตาโขนค่ะนะมางานนี้ต้องเห็นแต่ผีตาโขนแล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่ไก่กบของเรานะคะกำลังซื้อเสื้อค่ะแล้วจะใส่เลยนะเดี๋ยวจะได้ดูกันว่าใส่แล้วหล่อขนาดไหน
ตัวเท่าไหร่จ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวจะใส่เลย
เขาก็ใช้สีเป็นสีเรืองแสงนะคะสะท้อนแสงแบบนี้เนี่ยเขาก็ให้ดูเลยว่าถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเห็นชัดแบบนี้เลย อ๋อนี่คืออะไรคะลองหรืออะไรคะ
ใส่เลย มาเลยครับผีตาโขน
ปกติร้านนี้นี่เป็นร้านอะไรอะคะ
เป็นร้านขายจักรยานค่ะ
ร้านขายจักรยาน ก็คือปีหนึ่งเราจะมาเปิดร้านแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะในงานเทศกาลแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะปีนี้เป็นไงมีมีคอนเซปต์อะไรในการทำเสื้อบ้างคะ
อ่าปีนี้นี่คือเราจะใช้เอ่อสีอะค่ะ สีเสื้อที่เราใช้จะเป็นสีสะท้อนค่ะ ซึ่ง
เท่าไหร่นะพี่
อืม
เอ่อสีตรงเนี้ยค่ะ ทางโรงงานที่เราทำเนี่ยยังไม่เคยใช้สีตรงนี้มาก่อน
เบอร์ M
อืม
ค่ะ ปกติแล้วก็เอ่อเดิมเดิมทีนะคะ เราจะทำเป็นเอ่อให้มันเป็นเสื้อที่ว่ามันออกเป็นเรืองแสง
สามสี่เก้า
ด้านหน้าจะเป็นกากเพชรอะค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้
แค่เรืองแสงเฉยๆใช่ไหมตอนนั้น
ค่ะ ด้านหน้าเป็นกากเพชรแล้วส่วนด้านหลังจะเป็นเรืองแสง
นี่ค่ะ
นี่ก็มาทุกปี มาทุกปี เล่นกับเขาทุกปี
อ๋อนี่เป็นนักท่องเที่ยว
เล่นกับเขาทุกปี มาเที่ยวแล้วก็เลยมาเข้ากลุ่มกับเขาไปเลย
อืม
พอเข้ากลุ่มกับเขาเราได้เล่นอะไรกับเขาแล้วมัน
สนุก
มันสนุกไง
สนุก
พอไอ้ชะลอซอซึงเขาดี
แล้วมันมีท่าเต้นที่เราจะต้องไปฝึกมาก่อนไหมฮะ
มี ไม่โอ้โหเขาเต้นให้ดูแล้วเราก็แกะเลย
เราก็ตามนั้นเลย
เขาเต้นแบบไหนเราก็เต้นแบบนั้น
แกะเลย
เนี่ยใจจริงๆเลยนะ
ค่ะ <laughs>
คือเราเรามาที่นี่เราเห็นคนน่ะ
ใช่
ที่เขาชอบแบบเนี้ย
มาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะเนี่ยอืม
ชอบศรัทธาหรือว่ารู้สึกยังไงพี่ถึงถึงยอมลงทุนทำแบบนี้เลย
ผมคิดว่ามันเป็นแบบเพณีของคนไทยแต่ละถิ่นแต่ละภาค ผมคิดว่ามันน่าจะอนุรักษ์เอาไว้
พี่นัทเราสังเกตว่าคนมาจากหลายจังหวัดมากเลยนะราชบุรีก็มาเอ่อพิษณุโลก
ค่ะ ใช่ค่ะในอุตรดิตถ์ใช่
นี่อุตรดิตถ์นะฮะก็เรียกได้ว่าทั้งใกล้และไกลมากันหมดอะด้วยความตั้งใจจริงๆ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไกด์กร ซี อี โอ Funny Trip Holiday กับ Top of Thai เทปนี้จะเป็นเทปพิเศษนะครับที่จะพานักท่องเที่ยวทุกๆคนเนี่ยนะครับสัมผัสกับอารยธรรมอาณาจักรโรมันของประเทศอิตาลี วันนี้ผมก็มีแขกพิเศษนะครับ อาจารย์เดวิดนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกนิดนึงนะครับ อาจารย์เดวิดนี่เป็นไกด์มาก่อนนะครับ กี่ปีแล้วสามสิบกว่าปีแล้วมั้งสามสี่สิบปีแล้วนะ
สามสิบปีที่แล้วเคยเคยเคยมีงานเป็นหัวหน้าทัวร์พาพาคนไทยไปเที่ยวยุโรปเลยล่ะ
ใช่ไหมฮะ เป็นหัวหน้าทัวร์ บอกได้เลยว่าก็เลยมีการจัดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเจาะลึกอิตาลีทางตอนเหนือนะครับเดินทางช่วงวันที่วันวันที่แปดถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับจัดขึ้นมาคณะเดียวเท่านั้นเองอาจารย์ราคาเท่าไหร่เนี่ย
แปดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทรวมทุกอย่างหมดตั๋วเครื่องบินวีซ่า
ครับ
รวมหมดเลยยกเว้นเงินช้อปปิ้งซึ่งท่านจะต้องพกไปเอง
ต้องลงเองนะโอเค
ไม่เกี่ยวกับเขา
สิบวัน
สิบวันฮะ
สิบวันเจ็ดคืน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เน้นเข้าชมไม่ได้เน้นผ่านชม
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คือปกติเราซื้อทัวร์ไปเที่ยวยุโรปนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยไปมาแล้วโดยเฉพาะที่อิตาลีเวลาเราไปถึงโดยส่วนใหญ่ทัวร์ก็จะพาไปเที่ยวไปครบหมดเลยนะฮะทุกเมืองโดยส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าชมภายใน
ครับ ครับ อ๋อครับ
ทั้งๆที่มีงานศิลปะมีงานโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยเก็บไว้มากมายมหาศาลมากก็เป็นทัวร์ที่พิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะบินไปลงที่เวนิสนะครับจากเวนิสเราก็จะไปโดโลไมต์แล้วเราก็จะไปเมืองโบซาโนไปเวโรนานะครับเราก็จะมาเที่ยวลงใต้มานิดนึงแล้วก็จะมาปีซ่ามาฟลอเรนซ์แล้วเราก็จะมาจบทริปที่โรม
ครับ ครับ นักท่องเที่ยวท่านไหนเนี่ยที่สนใจที่จะไปเที่ยวชมความสวยงาม
ครับ
ธรรมชาติแบบ
อืม
อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะเข้าชมศิลปะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะไปจนครบทั้งหมดนะคิดว่านะ
ก็ถือว่าเป็นทริปที่ผม
ที่พิเศษอะ
เราเรียกว่า the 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 heart of Italy ก็คือหัวใจสำคัญของอิตาลีเนี่ยนอกจาก
ครับ ครับ
ธรรมชาติที่สวยงามทางทางตอนเหนือนะฮะเทือกเขาแอลป์ในส่วนที่เราเรียกว่าโดโลไมต์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พวกประวัติศาสตร์และศิลปะสำคัญเนี่ย
ครับ
ทริปนี้ก็เรียกว่าเก็บแทบจะครบเลย
เดบิตตัวจริงละหนึ่งแล้วก็พิพิธภัณฑ์อูฟิชีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
อ่า ที่โรม
อีกสองที่โรม
ที่โรมก็คือวาติกัน Museum
ครับ
แล้วนอกจากนี้อีก museum หนึ่งที่เราจะต้องไปดูและพลาดไม่ได้ก็คือเรียกว่าหอศิลป์บอเกเซ่และที่นี่นี่จองเข้าชมยากมากเพราะว่าเขารับเป็นรอบๆเท่านั้นไม่สามารถจะไปเข้าเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจารย์เนี่ยปีนี้จัดแค่ทริปนี้ทริปเดียวและทริปแรกก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ทริปเดียว ใช่ครับ
อาจารย์ราคาเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
การท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตชุมชนนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะทริปล่องเรือทานอาหารชมกระทงสายนะคะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะที่จัดขึ้นที่คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะได้รับการตอบรับดีมากๆใครที่สนใจนะคะอยากจะร่วมทริปดีๆแบบนี้ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือกดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะคะเป็นทริปที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะเพราะว่าหลายคนมาแล้วชอบหลายคนมาแล้วติดใจอยากให้เราจัดขึ้นบ่อยๆค่ะ เป็นร้านผมทอง
ผมทอง
ร้านตัดผมคุณผู้ชายทั้งหลายแต่ความพิเศษคือตรงนี้พี่เขาบอกว่าเป็นแชมป์ได้แชมป์นะคะชนะเลิศปีที่แล้วด้วย
เป็นหัวแชมป์
อ่าเป็นหัวแชมป์
หัวแชมป์เป็นยังไงพี่
ก็ปีที่แล้วเขาประกวดผีตาโขนนะคะ ก็คือคณะนี้จะได้ที่หนึ่งอะค่ะ
หัวนี้เลยได้ที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ หัวนี้อะค่ะ
ครับมันต่างกับหัวอื่นยังไงฮะหัวอื่น
อืม ก็คือลวดลายพวกเนี้ยเขาจะแกะสลักค่ะ หัวนี้ใช้เวลาสามเดือนค่ะจะได้หนึ่งหัว
อืม
เพราะว่าลวดลายแต่ละแต่ละอันเนี่ยที่เขาแกะมาเนี่ยมันจะยากมาก มันมันจะแตกต่างกับตรงที่ว่าหัวปกติทั่วไปคือเขาจะวาดเอา
ครับ อ่าวาดเอา
ค่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็สามเดือนค่ะ
สามเดือน
ได้หนึ่งหัว
สามเดือนแล้วนี่คือหัวของแชมป์ฮะ
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้วปีนี้เรามาลุ้นกัน
ปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู พี่กบเราน่าจะมาอยู่ในจุดที่คนจะมายืนรอชมขบวนแห่กันมากที่สุดแล้วนะ
ว่า ใช่เพราะว่าจุดสังเกตเลยก็คือมีอัฒจันทร์
นะ ใช่
แล้วตอนนี้โฆษกเองเขาก็เริ่มประกาศแล้วนะตอนนี้ผีตาโขนต่างๆพร้อมกันแล้วเนี่ยพร้อมกันแล้ว
เนี่ย ค่ะ ค่ะ ว้าวผีเยอะมากๆเลยค่ะนะคะคนก็มานั่งที่อัฒจันทร์นะคะรอชมขบวนแห่กันค่ะถือว่าเป็นงานสำคัญประจำปีของที่นี่เลยนะคะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะที่ได้มีงานเทศกาลผีตาโขนจัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ครับ
ปีละหนึ่งครั้งนะครับในฐานะที่สมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลางเป็นสมาคมที่รวบรวมนักธุรกิจ
ครับ
ที่อยู่ในภูมิภาคภาคกลางของประเทศไทยเราก็จึงมีความต้องการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมหรือว่างานเทศกาลดีๆของประเทศไทยดังนั้นเราถือว่างานเทศกาลผีตาโขนเนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลระดับประเทศที่สมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลางที่มีสมาชิกเป็นภาคธุรกิจการท่องเที่ยวอยู่มากมายเนี่ย
ครับ
ควรจะส่งเสริมส่งเสริมและสนับสนุนให้เทศกาลนี้ดังระดับโลกครับเพราะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราส่งเสริมได้ไม่ยากนักครับหลังจากเทศกาลนี้เป็นต้นไป
ครับ
ในทุกๆช่องทางเทศกาลมีเทศกาลหรืออีเวนท์ที่ไหนในประเทศไทยสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลางเราจะร่วมกับรายการ Top of Thai ผลักดันและส่งเสริมให้งานอีเวนต์หรืองานประเพณีต่างๆในประเทศไทยเนี่ยติดระดับโลกให้ได้ครับ
โอ้ฟังแล้วชื่นใจค่ะ
ก็ ฟังแล้วชื่นใจ และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง ไลน์ นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน